งานวันนี้ก่อนแล้วกัน
ได้ได้อ่ะวันนี้อ่ะ พร้อมนะ
อ่าหนึ่งสองสาม
ถอยเหรอ
ไม่ไม่ต้องถอยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้แหละ
ได้อยู่แปลว่า
ได
ได้
้
<laughs>
อ่ะเราสองคนมาปีที่เท่าไหร่แล้วลูก
โอ้ไม่ได้นับเลยครับแต่ว่าก็จริงๆมาเกือบมาแทบจะทุกปีตั้งแต่รู้จักพี่ก้องมาอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมพี่ว่าประมาณปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วมั้งครับ
หรืออาจจะนานกว่านั้นอะไรเงี้ยใช่
น่าจะน่าจะใช่เหลือจะมากกว่านี้ครับ
เป็นไงมาแล้วก็มาเจอพี่ก้องด้วย
มาทุกปีมาเจอพี่ก้อง
พี่ก้องเปลี่ยนไปมะ
พี่ก้องไม่เปลี่ยนเลยหน้าแบบสตาร์ฟไว้ตลอดกาลเลยครับ
หน้าเหมือนเดิมทุกปี
พูดจริง
ไม่เข้าใจมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่า
จริง เออ
ไม่เห็นแชร์ให้น้องพี่ฟังบ้างเลย
อ่า
แต่เราก็เราก็เป๊ะทุกปีเลยนะ
เออ
เอานะครับ
แต่เราก็มาเป๊ะทุกปีเลยนะ
หน้าหนูเปลี่ยนมามาทุกเดือน
ไม่เป๊ะ
เออ
แปลว่าน้ำหนักขึ้นน้ำหนักลง
อ่า
อ่า
อ่ะปีนี้จะมีโชว์บนเวทีไหม
วันนี้เหรอครับ
อ่าวันเนี้ย
วันนี้ไม่ได้มีเพราะว่าจริงๆเราเพิ่งจบคอนเสิร์ตอาทิตย์ที่แล้วอะไรครับก็เลยเตรียมงานไม่ทัน
พี่ไม่ให้หนูพักเลยเหรอ
<laughs> จริงๆจริงๆเขาพี่ก้องเขาก็ชวนแต่ว่าพอดีเราก็เตรียมงานไม่ทันเลยครับ
เหนื่อยเหนื่อยแล้วลูก
ใช่ครับ
ด้วยจริงๆแล้วความ tight ของอะไรต่างๆก็เลยก็เลยปีนี้ก็เลย
ใช่
ไปกราบแทบเท้าพี่ก้องบอกว่าขอขอขอปีหนึ่งวันนี้เราจะแบบมาเป็นผู้ชมที่ตื่นเต้นกับงานของเขา
แต่แต่เรามีมีมทุกปีเลยนะพีพีอ่ะ ปีนี้จะมีอีก
มีม
ปีที่แล้วมีมที่มองมีมแล้วก็แบบ
ไหม
ปีนี้พี่จะเป็นคนเรียบร้อยแล้วจริงๆพี่
อ่า
พี่จะไม่ขายแบบพี่จะไม่ขายขำละ
แป๊บนึงพูดตั้งแต่ต้นปีจนนี้จะ
ก็ยังไม่หยุด
เนี่ย
เดี๋ยวรอดูดีกว่าจะมีมีมอะไรข้างใน
อ่า
อ่ะอวยพรมิ้นหน่อย
เอามาเอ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 า
เดี๋ยวพอมีแล้วคือลูก
ไปพรพี่ก้องหน่อยครับ
ครับก็จริงๆเราสองคนก็ดีใจมากที่ที่มีโอกาสได้มาร่วมงาน M Choice แล้วก็งานของทางมิ้นท์อยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ ที่ทางมิ้นท์ก็เติบโตยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งมิ้นท์แล้วก็ M Choice ด้วยนะครับขอให้พี่ก้องและทีมงานทุกคนนะแบบ ทำงานที่แบบดีๆยิ่งขึ้นไปอีกให้ทุกคนได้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 ดูงานดีๆกันอีกไปเรื่อยๆครับ
อ่ะพี่หน่อยลูก
ก็ดีใจครับดีใจที่ได้รู้จักพี่ก้องมาก็เราก็เติบโตมาด้วยกันเนาะสี่ห้าปีแล้วที่จริงมากกว่านั้นอีกที่เรารู้จักกันอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มีโอกาสมางานพี่ก้องทุกปีก็รู้สึกว่าประทับใจทุกๆครั้งที่มาครับผมงานก็ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้นอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับก็ขอให้ทีมงานทุกคนมีความสุขมากๆแล้วกันครับผมแล้วก็ขอให้ M Choice เนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีกครับ
อ่ะจิ้นกับพี่หายเหนื่อยหรือยังลูกกับคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
ผมไม่เคยเหนื่อยเลยครับผมจบงานพวกผมก็อีกวันหนึ่งผมก็ทำงานต่อเลย
พี่พียังไงลูก
ยังไงยังไง
อะไร
แต่พี่เหนื่อย
เหนื่อยไหมเหนื่อย
อะไรนะครับ
พี่พี่เหนื่อยไหมลูก
ไหม
ก็ไม่เหนื่อยครับ
<laughs>
ก็เหนื่อยไหมเหนื่อยบ้างครับผมเพราะว่าเหมือนเราตั้งใจแล้วก็ซ้อมกับสิ่งนี้มานานเนาะ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็
กับความสำเร็จที่ผ่านมาในคอนเสิร์ตครั้งนี้หลายคนมองว่าพัฒนาการของเราสองคนคือไปไกลไปไกลมาก
ก็ดีใจครับดีใจพี่จริงๆพี่ว่าต้องขอบคุณทางทางทีมงานด้วยครับผมที่ช่วยกันปั้นโชว์โชว์นี้ให้มันออกมาดีที่สุดผมขอบคุณคุณครูหลายๆคนด้วยที่สอนพวกเรามาแล้วก็จริงๆก็ขอบคุณกันเองเนาะหมายความว่าที่แบบเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยครับ
หลาย ๆ โชว์ที่พี่กล่าวกล่าวถึงมากว่าพี่ทำได้ทำถึงอะไรเงี้ย
ครับ ไม่รู้ว่าโชว์ไหนแล้วพี่
อ่า
โชว์ไหนพี่หนุ่ม
อ่ะโชว์ท่ามกลางสายน้ำของเราเป็นไงคะ
มันหนาวมาก
หนาวหนาวยังไงจ๊ะ
ไหนไง
มันหนาวแบบ
เออ ทั้งสูงทั้งสูงทั้งหนาวนะ
มันทั้งสูงด้วยทั้งหนาวด้วยพี่พี่กลัวไปหมดแล้วเนี่ย
เออ
ก็เป็นอีกความท้าทายแล้วกันครับผมก็เป็นโชว์ที่ตั้งใจอยากให้ทุกคนแบบว่าว้าวไปกับมันด้วยก็เป็นครั้งแรกของพี่ด้วยที่แบบเหมือนได้มาทำโชว์ performance อะไรที่มันเป็นรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจมากๆที่แบบเออเหมือนเราทำมันได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเออประสบการณ์ครั้งนี้ก็เป็นเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่แบบ พี่จะไม่มีวันลืมกับมัน
ที่เห็นโชว์นั้นแล้วเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
เห็นโชว์ของพี่อันนั้นแล้วเป็นไงบ้างโชว์เดี่ยวของพี่อันนั้น
ก็ผมผมว่าเขาก็ตั้งใจมากอะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนซ้อมอะไรเงี้ยเราก็เห็นเขาอ่ามีไปไปเวิร์กช็อปเรื่องห่วงเรื่องการแบบคำนวณเวลาเรื่องของการเปียกแล้วมาแห้งอะไรเงี้ยจริงๆแล้วหมายถึงว่าเขาก็เขาก็ concern ในทุกๆแง่มุมของของโชว์ part เดี่ยวเขามากอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่สุดท้ายแล้วมันออกมาเป็นเหมือนที่เขาตั้งใจทำรวมถึงทีมงานทุกคนก็ทำมันออกมาได้เหมือนที่คิดไว้อะไรเงี้ยก็สุดยอดมากโชว์เขาสุดยอดมาก
ให้ความเซ็กซี่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ความความแท็กซี่เหรอ
ความเซ็กซี่กี่เปอร์เซ็นต์
เอาความเซ็กซี่
เซ็กซี่
เต็มเท่าไหร่ครับ เต็มร้อย
ร้อย
เต็มร้อย
เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมให้สักสามล้านเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
โอ้
พี่อย่างเงี้ยพูดอย่างงี้
อ่า
แล้วทำไม
เอาใหม่
ทำไมหลังเวทีพูดไง
หลังเวทีพูดยังไง
แล้วยังไม่พูดไง
แต่ไม่ไม่เห็นพูดอะไรเลย
ฮะ
ก็จะถามว่าสวยไหมสวยไหมเขาก็ไม่ตอบอ่ะพี่
แค่มองนี่ตอบแล้วไง
อ่า
นี่ตอบแล้วเนี่ย
ไม่แต่ชุดของพีพีพี่คิดถึงคำบิวกินเลยบิวกินชอบพูดเขาชอบแต่งตัวโป๊
ตอบว่า
โอ้
มันไม่โปเลยพี่
ใช่ครับ
โอ้
อันนี้คืออันนี้คือทีมงานต้องอ้อนวอนให้เขาใส่เสื้อตัวเล็กๆสักตัวหนึ่ง
อ่า
เอาแต่ว่าตอนแรกที่
ไม่งั้นเขาจะไปแบบเตลิดเปิดเปิงเลย
ต้องโทษพี่เบลสุพล
โอ
ทำไมอ่ะ
ตอน้แรกหนูบอกว่าทำไมให้หนูใส่แบบนี้พี่บอกว่ามากกว่านี้ก็ได้
โอ
เอ้อ
เพราะว่าเขาน่ารักเขาพร้อม support พี่เสมอ
เอออะไรอย่างโชว์ของ
อ่ะพาพาโชว์โชว์เดี่ยวของพี่พี่กิน
ครับ
ก็เต้นยับอยู่นะคุณ
เออไมเคิลแจ็คสันยังไงคะ
ก็ ก็ถือว่า ผ่านมาด้วยความยากเย็นนะผมผ่านมาด้วยความยากเย็นเพราะว่า จากแบบเต้นไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยก็ก็เหมือนว่าต้องซ้อมนานโชว์นี้ก็เป็นโชว์ที่แบบซ้อมนานมากอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันมีเรื่องของ groove ของความเป็นไมเคิลแจ็คสันเรื่องของ inner ด้วยอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจอะครูเยอะแยะมากมายที่เขาคอยช่วยอะไรเงี้ยสุดท้ายออกมาก็ พอทำได้แต่ว่าเต้น Sorry มั่วๆแล้ว ไวรัลกว่า
แต่ว่าทีมแขกรับเชิญของทั้งคู่ก็คือตำนานมาก
ฮะ
เออพี่ชา
บิวกินก็แย่งแย่งมิลลิร้อง
เออ
ผมว่าผมไม่ได้แย่งครับผมผมร้องไม่ถูกมันเพลงเพลงแล้วผมร้องไม่ถูกไง
โอ้ เออ
ร้องยากครับใช่
เออส่วนพีพีก็แบบกับพี่มาช่าก็คือ
เออเป็นไงพี่เล่าวันแรกที่
พี่มาซา
เออ
พี่สะกิดแล้วอะ
เออ
พี่อยากเห็นตอนนั้นพี่พีรู้สึกไง
พีพีสกิดยังไง
คือพี่มาซาใช่ไหมครับพี่มาซาเขาเป็นคนน่ารักมากคือจริงๆแบบเหมือนพอพี่ได้มามีโอกาสทำงานกับเขาเงี้ยพี่รู้สึกว่า เออแบบเหมือนเราได้เคมีใหม่ๆด้วย energy ใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ชาเขาชอบเพลงบิวกินมากไง
ร้องจนจบเลยนะ
รู้สึกรู้ก็จะแบบ
เขาก็ร้องไม่หยุดเลย
พี่ชา เราต้องไปต่อล่ะ แต่ว่าน่ารักดีครับก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ชาครับผมถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานกับพี่ชาอีกบิวกินก็เช่นกัน
ใช่ครับพี่ชาน่ารักครับผมไม่ผมไม่ได้ขึ้นกับพี่ชาแต่ว่าเจอพี่ชาตลอดเวลาซ้อมอะไรเงี้ยน่ารักมาก
น่ารักไหม ครับ
น่ารักมากเขาก็อยากทำงานกับพีพีอีก
เออ
พีพีสนิทเลย
เออรู้สึกไงบ้างพี่ชาบอกว่าเขาอยากเห็นเราสองคนรักกันเขาบอกว่าชื่นชอบ
หนูก็รักเขาตลอดอะพี่
เออ
แต่เขารักหนูหรือเปล่านี้หนูก็ไม่รู้ไง
เออเพราะอย่างคนเอาตัดมาลงที่เป็นช็อตอะอย่างเรื่องแหวนอย่างเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เราให้เขาแล้วบอกว่าเขาไม่ชอบถ่ายนี่มันคือเรื่องจริงหรือมันคือความในใจหรือตามบท
เออแหวนแหวน
มันตามสคริปต์
อ๋อ มันมีอะไรกินมันมีอะไร
นี่มันเรื่องจริงไหมหรือมันสคริปต์มันมันสคริปต์มันตัดไหนหรือว่ายังไง
ไม่ ไม่ถึงเรื่องแหวนเหรอครับ
เรื่องแหวนที่บอกให้ไปก็ไม่ถ่ายทำไมไม่ถ่าย
สคริปต์เหรอ
อ้าว
เอา
ก็เขาไม่ถ่ายจริงอะพี่
อ่าไอ้ไอ้แหวนนี่พี่ตั้งใจทำให้กิ้นเลยใช่ไหม
เออ
วันนี้ไม่ใช่วงแรกหนูให้เขาไปเยอะมาก
อ่า
สร้อยหนูอะ
ผมใส่ผมไม่ถ่ายแต่ผมใส่ขึ้นเวทีให้คนเกือบสองหมื่นคนถ่ายผมนะ
อ่า
อะไรเดี๋ยว
อันนี้เป็นแหวนคู่ใช่ไหมที่ที่ทำเหมือนกัน
คือจริงๆพอเหมือนในช่วง develop character อะครับผมที่จะทำแบบว่าเป็นตัว Dazzle ใช่ไหม
Dimple Dazzle ครับ
Dimple กับ Dazzle ครับผมก็จะเป็น character ที่อยู่ใน Double Trouble Concert อย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออมันน่ารักดีแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกของเราสองคนด้วยพี่รู้สึกว่าเออถ้าทำของเก็บเป็นที่ระลึกซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตั้งใจครับผมว่าเออก็สั่งทำตั้งแต่ได้ตัว character มาก็สั่งไปมาโอ้โหหลายเดือนมากครับสองสามเดือนมันจะได้ครับ
อย่างเวลาเราให้ของเขาเราอยากให้เขาใส่ถ่ายลงไอจีไหมหรือว่ายังไง
จริงๆก็ไม่ได้อยากให้ถ่ายลงจริงๆอันนี้จริงๆก็แซวเขาเล่นๆพี่
โอ้โห
ไม่อยากให้เขาถ่ายแต่ว่าแบบ
จริงจริง จริงจริงๆจากใจ
เออ
ก็อยากแบบอยากเห็นเขาใส่บ้าง
เออ
เขาให้ไปไม่ใช่แบบเอาไปวางนะเหมือนซื้อรถมาก็ไม่ขับแบบพี่
ไม่ของที่มันมีคุณค่าทางจิตใจอ่ะเราก็ไม่กล้าใช้ไงครับเกิดเอาไปแล้วมันหายมันเป็นรอย
อ่า
มันก็จะทำให้เราแบบเสียความรู้สึกกับคุณค่าของมันเนี่ย
อ่า
ทั้งของแหวนทั้งรถอะไรเงี้ยเราก็ไม่ขับเพราะเราก็กลัวมันเป็นรอย <laughs> เราก็เลยเก็บไว้ในบ้านเอาไว้ดูแบบแค่ดูก็มีความสุขทางจิตใจ
อ่ะแล้วเวลากินได้ของเขามาเรา หมายถึงไอ อี พี แรกของเขามาเราใส่ไหมหรือว่าเราใช้ไหม
ยังไม่ได้เลยเนี่ย
อ่า
เอา
ยังไม่ได้เลยเนี่ยไหนอ่ะ
พูดเองนะพูดเองนะ พูดเองนะ
เออไอะอย่างอย่างมันก็มีเรื่องราวดีแต่ว่าอย่างวันที่สองมันก็ผ่านพ้นไปด้วยดีกับสิ่งที่วันที่หนึ่งมันเกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างกับ
ครับ ครับ
moment วันที่หนึ่งที่มันต้องกดดันเราทุกอย่าง
ครับก็จริงๆเครียดนะครับเครียดกันมากๆเลยจริงๆเราสองคนกว่าจะ run through กันเสร็จก็แบบโหตีห้าครึ่งอะไรเงี้ยครับอีกวันหนึ่งก็ต้องรีบตื่นเช้ามาแล้วก็มาซ้อมโชว์ที่เหลือด้วยแบบว่าเราก็พยายามทวนให้ให้งานทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดครับผมก็ยอมรับความผิดพลาดเนาะแล้วก็อยากจะขอโทษแฟนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับผมกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้มันเกิดขึ้นเลยจริงๆแต่ว่าด้วยปัญหาทางเทคนิคต่างๆความตั้งใจของเราสองคนคือเราอยากจะทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดให้มันคุ้มค่าที่สุดกับที่ทุกคนตั้งตารอเรามาเหมือนกันเราก็อยากจะให้สิ่งเนี้ยโชว์ที่ดีเอ่อ energy ดีๆทุกๆอย่างที่มันดีที่สุดให้กับทุกคนคืนเหมือนกันครับ
อย่างพอมันพอมันเกิดภาวะไงแล้วพอขึ้นเวทีต้องร้องเพลงเปิดเนี้ยมันมีความกดดันในสีหน้ามะเพราะหลายคนสังเกตว่าเราดูเครียด
ก็ ครับ จริงๆผมว่ามันก็เป็น มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่มากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอย่างที่อย่างที่ จริงๆเราสองคนบอกอะไรเงี้ยการการจัดในงานในสถานที่ใหม่อะไรเงี้ยเราหมายถึงว่าเรื่องของ plan ใหม่หรือว่าแม้กระทั่งทุกๆอย่างอะมันมันคือสิ่งใหม่หมดเลยอะหมายถึงว่าการการนั่งการรับมุมกล้องการทำ lighting หรือแม้กระทั่งการทำเวที production หรือว่าการที่เราจะ balance experience ของคนดูทั้ง hall ที่ที่มันเป็น scale scale เนี้ยผมว่ามัน มันก็จริงๆแล้วมันก็ผ่านการการ brainstorm กันไปกันมาหลายๆรอบอะไรเงี้ยอะไรที่คิดมาแล้วมาอยู่หน้างานแล้วมันมันมัน work out บ้างไม่ work out บ้างอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่า มันก็มีการปรับแก้กันเยอะ ตั้งแต่ run through มาถึงรอบแรกรวมถึงคืนแรกรอบแรกไปถึงวันที่สองอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคืนนั้นเราก็จบงานเราก็ประชุมกันต่อประชุมกันต่อแบบยาวเหมือนกันอะไรเงี้ยเพื่อที่จะพยายามจะอุดรอยรั่วทั้งหมดให้ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็ ก็ จริงๆผมว่ามันมันมันก็มีความกดดันจริงๆเวลาเวลาเล่นไปด้วยอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมผมว่าพอผ่านรอบสองไปอะไรเงี้ยพอเราได้แก้อะไรหลายอย่างที่มันเป็นเป็น bug ของเราในรอบแรกเราก็รู้สึกว่าเราก็จบงานอย่างอย่างค่อนข้าง happy เนาะค่อนข้าง happy ว่าเราเราได้เราได้ แก้อะไรหลายๆอย่างที่เราทำได้ไปอะไรเงี้ยครับ
เพราะอย่างวันแรกจบเที่ยงคืนครึ่งกับตีหนึ่งเราก็ต้องประชุมต่อถึงตีสามตีสี่เพื่อที่จะปิดรอยรั่ว
ก็ประมาณนั้นแหละครับผมก็เราก็พยายามจะคุยกันว่าปัญหาจริงๆเกิดขึ้นที่อะไรบ้างจริงๆเราสองคนอ่ะอาจจะไม่ได้ประชุมถึงตีแบบถึงหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าคนที่ประชุมถึงหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าคือทีมมากกว่าครับผมที่แบบเขาพยายามหาทางแบบว่าแก้ให้มันดีที่สุดเราก็ต้องรีบไปพักผ่อนด้วยแต่กว่าจะได้นอนก็แบบก็ตีสามตีสี่อยู่ดีเนาะ
แต่พอวันที่สองก็ smooth ขึ้นดีขึ้น
ก็ดีครับผม
เยอะมาก
ก็อะไรที่เป็นปัญหาสำหรับของรอบแรกอะไรเงี้ยก็เกิดการแก้ไขแล้วด้วยตัวเราเองเราก็พยายามจะจะทำมันออกมาให้ดีขึ้นด้วยครับ
อืมแต่
เป็นคอนเสิร์ตที่ทำเพื่อแฟนๆ
รู้สึกไงคอนเสิร์ตที่ทำให้แฟนจริง
ก็จริงๆผมก็ก็ดีใจดีใจที่ที่หมายถึงว่าแฟนๆเห็นเห็นถึงสิ่งที่เราพยายามจะตั้งใจทำให้ให้ประสบการณ์ของคนที่มาดูมันดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นความตั้งใจจริงๆอะไรเงี้ยตั้งแต่วันแรกที่เรารู้สึกว่าโอ้โฮเราเรามีโอกาสเดินทางมาจนถึงวันนี้เรามีโอกาสได้ได้จัดคอนเสิร์ตในสเกลนี้แล้วมีคนอยากจะมาดูเรามากมายขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ครับ
สิ่งที่เราตั้งเป้าเป็นเป้าแรกเลยก็คือเราอยากจะทำให้ทุกๆคนรู้สึกว่า ดีใจและมีความสุขที่ที่ที่ได้มาอยู่ด้วยกันในวันนี้ได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้มันให้มันเหนือความคาดหมายของเขาไปอีกพยายามจะคิดใหญ่อะไรเงี้ยแล้วหมายถึงว่าพอพอทำขึ้นมาจริงๆก็อย่างที่บอกไปแล้วผมว่ามันก็มี มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในรายละเอียดที่เราเราพยายามจะใส่ให้มันมาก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 อะไรเงี้ยมันก็มีอะไรที่มัน on hand บ้างบางอันมันก็มันก็ off ไปบ้างอะไรเงี้ยก็ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของเราด้วยแต่หมายถึงว่าก็ยังดีใจที่สุดท้ายแล้วคนก็ยังรู้สึกว่าเออเราเราตั้งใจทำสิ่งนี้ออกมาให้ทุกคนได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดในในในงานงานนี้จริงๆ
ครับ
จริงๆมันแอบเสียดายมาเพราะบางอย่างที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำอย่างรถไฟไม่ได้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างความคิด
ก็
ก็
เปรียว
เสียดายเนาะเสียดายเสียดาย
ก็ไม่เสียดายครับก็ไม่เสียดายเหมือนกันแต่ว่าด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแหละครับผมเราก็พยายามจะจะทำให้มันดีที่สุดเหมือนที่บิวกิ้นบอกครับ ไม่ได้กำไรแล้วเนี่ยพี่
ใช่ไง
ล้อเล่นได้ครับ
ไม่ไม่เพราะเขาบอกว่าอย่างสลิงก็เส้นละล้าน
เออ
ใช่
แล้วรวมฮอสี่ฮอทุกคนก็ตีไปประมาณร้อยสี่สิบหกล้าน ที่รวมทุกอย่างค่าเช่าฮอและค่านู่นค่านี่
เดี๋ยวถอนถอนหายใจเลยเหรอ
มันยังไงบ้างมันเสี่ยกิ้นกับเสี่ยพีพียังไงบ้างกับ
ครับ
ดีนะพี่ทำงานด้วย
ตรงนี้
passion
ก็
พูดถึงตัวเลขอยู่ตอนเนี้ย
ตัวเลขเหรอฮะ
อ่า
หนึ่งสี่หกล้านเป็นจริงหรือเปล่า
ไม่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 ถึงครับไม่ถึงไม่ถึง
อ่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นเพราะรวมๆก็ เยอะแต่ว่าเยอะเยอะมาก
เยอะ เออ
เยอะเยอะมาก
อ่ะ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่ถึงร้อยร้อยสี่สิบหก
อ่ะเพราะคำถามต่อไปพี่จะถามว่าได้กำไรไหมพี่ว่าไม่ต้องถามคำถามนี้นะ
ได้กำไรได้กำไรได้กำไร
ก็ก็ได้ได้
แต่คุ้มไหมล่ะคุ้มกับความเหนื่อย
ครับผม
เออ
ของเราไหมล่ะ
กำไร
ผมผมว่าความความโชคดีคือพอเราพอเราจัดงานในสเกลเนี้ยพื้นที่ระดับเนี้ยแล้วหมายถึงว่ามีแฟนๆมาแล้วพอมันพอมันเต็มอ่ะเราเลยเหมือนกับว่าเราก็มี room ที่เราจะสนุกกับมันได้เต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยพอไอเดียอะไรที่มันผุดขึ้นมาเราก็ใส่เต็มที่แบบอยากมีรถไฟก็ทำรถไฟอยากทำแต่หมายถึงว่าทุกอย่างมันก็คิดเพื่อที่จะ support โชว์ให้มันออกมาเป็น experience ที่มันเหมาะกับ ความความใหญ่นี้หรือว่าสเกลนี้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
จริงๆพี่ว่าถ้าแฟนๆมีความสุขก็ก็คุ้มเหนื่อยสำหรับพวกเราแล้ว
อืม อืมจริงๆพี่บิวกิ้นคิดไหมว่าเราอยากมี stage อีกครั้งหนึ่ง
อืมหลายคนเรียก
เพื่อที่ให้มันกลับมาสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่เรา
ต้องขาดเออ
ตั้งไว้
หมายถึงกับโชว์นี้ใช่ไหมครับ
โชว์มาจะโชว์ของพีพีบิวกิ้นคอนเสิร์ตคู่นี่แหละหลายคน
เออ เออคู่กันเนี่ย
จริงจริงจริงๆก็อยากจริงๆก็อยากครับแต่หมายถึงว่าผมว่าผมว่าด้วยด้วยด้วยจังหวะและโอกาสอะไรเงี้ยผมผมว่าพอ
เรียกร้องให้ restage อีกครั้งหนึ่ง
เด็กเด็กแป๊บหนึ่งผมก็จะไปแล้วอะไรเงี้ยรวมถึงหมายถึงว่ามันก็จะมีงานอื่นๆของพีพีแล้วของผมเองที่มันก็จะ stack รอมาแล้วอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าพีพีเนี่ยเขาก็ต้องไปเตรียมตัวขึ้น
คอนเสิร์ตเดี่ยว
คอนเดี่ยวอันยิ่งใหญ่ของ global star แล้ว
ปีหน้าปีหน้านะ
เสร็จแล้วเขาก็คงไม่มีเวลามา restage กับผมแล้วล่ะ
ระเบิดก็มีแล้ว
เออ
น้ำก็มีแล้ว
อะไรอีก
พอละ พอแล้ว
ไม่ต่อเหรอ
อยู่ดีก็อยู่ดีก็อ่อนด้อยขึ้นมาแต่เดิมเออ
พอแล้ว เดี๋ยวเจอกับไฟ
เอออ่ะก่อนที่บิวกิ้นจะไปตามที่พี่ยงอวยพร
อ่าพี่ยงไปไป
เออเขาอยากให้เราแต่งงานกัน
เออไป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 งานวันเกิดพี่ยงพี่ยงถามว่าเมื่อไหร่แต่ง
เออ เออเราไปอวยพรเขาแต่เขาอวยพรกลับมาหนักกว่า
อ่ะตอบตอบยงหน่อย
อ่าตอบพี่ยงอ่าตอบพี่ยงหน่อย
ไม่นี่ปรับไม่
นิวอุ้ยนิวว่างพอดีเลยงงมาก
อะอะไรนะ
ยังไงกับการที่พี่ยงอวยพรกลับมา
พี่ยงแซวขนาดนั้นเออ
เขาก็รักเราแหละฮะหมายถึงว่าเขาก็เป็นเป็นเป็นพี่ผู้ใหญ่ที่ที่เห็นเรามาตั้งแต่แบบเด็กๆเนาะแล้วเขาก็เหมือนว่า อ่า ก็คงเป็นคำอวยพรของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แซวแซวเล่นๆอะไรอย่าง
ใช่
พอผู้ใหญ่อวยพรมาอย่างนี้รู้สึกยังไงคะ
งี้
อ่ะพีพีรู้สึกไงฮะ
หนูดีใจอยู่แล้ว เพราะว่าหนูว่ารู้สึกว่าคำอวยพรอ่ะเป็นเรื่องที่ดี ผู้ใหญ่อวยพรหนูหนูก็ happy
อ่า
หนู happy เขา happy ทุกคน happy
อ่า
เดี๋ยวลากเรื่องอื่นเลย
อ่า
เอ อมันต้องเล็งเห็นอะไรในคำประโยคของพี่ยงหรือเปล่า
ความรักที่มีให้กัน ที่หนูมีให้พี่ยง
อ่า
พี่ยงมีให้หนูสองคน
อ่า
เรารักตลอดเรารักพี่ยงเสมอ
อ่า
ไม่ตายไม่ พูดเต็มที่
ไม่เคยยอม
เออโอเคนะ
โอเคนะโอเคครับ
ได้ครับ
จ้ะขอบคุณจ้ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับพี่พี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ซับหน่อยดิ